จากคำที่กล่าวแปลเป็นภาษาไทยได้ใจความโดยย่อว่า เราจะไม่ฉันด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลิน ให้มีสติ อยู่ในคำกลืน มีปัญญา รู้ถึงคุณ และโทษ ของอาหารที่กำลังจะขบฉัน รู้จักฉันในปริมาณที่พอดี ไม่หิวเกิน เป็นทรมาน ไม่อิ่มเกิน เป็นทรมาน บุญกุศลที่ได้ จากการที่มีเรี่ยวแรง เอาไปทำความดี ให้นึกคิดไว้ในใจว่า ชีวิตเราอยู่ได้ เพราะก้อนน้ำก้อนข้าวของคนอื่น ที่นำมาถวาย ดังนั้นบุคคลทั้งหลายเหล่านั้น ถือว่าเป็นผู้มีบุญคุณ มีพระคุณในการสร้าง สังขารร่างกายของเรานี้ ดังนั้นบุญกุศลที่ได้กระทำจากร่างกายทั้งปวง ขอจงสะท้อนย้อนกลับไปถึงอย่างเจ้าของก้อนข้าวก้อนน้ำ ผ้าผ่อนสังฆทานทั้งปวง ที่เราได้ใช้ดำเนินชีวิตอยู่ ถ้าคิดอย่างนี้ พระแม่ชีจะไม่เย่อหยิ่ง จะไม่จองหองกับเจ้าของก้อนข้าวก้อนน้ำ จะไม่วิพากษ์วิจารณ์ทะเลาะกับญาติโยมแน่นอน ถ้าเข้าถึงซึ่งคำสอนแล้ว นิมนต์เชิญตามอัธยาศัย